มือออกว่าเอา ว่า เอาที่ออกเสียงเนี่ย
อันนี้ก็เริ่มเขียว ตรงนี้ต้องเปิดด้ายออก เปิดไหมออกใหม่ เพราะว่า เลือดไม่วิ่ง
หรือว่าเอาให้เนี่ย
ต้องเปิดแผลใหม่อีกทีหนึ่ง
นะ
เลือดไม่วิ่ง แต่เบื้องต้นตอนนี้ยังไม่ต้องตัดอะไรเพิ่ม แค่เปิดแผลให้เลือดวิ่ง ตอนนี้ ฉีด เกลือแร่เข้าท้อง5 เข็ม เกลือแร่ต่ำ ส่วนการขยายหลอดเลือดยังทำไม่ได้ เพราะว่าที่ขาแม่ฝั่งนี้ เพราะว่า ฝั่งซ้าย เพราะว่า เลือดแม่ยังหนืด ยังทำอะไรไม่ได้ และโรคเลือดแม่ ก็รักษาควบคู่ เดี๋ยวรอหมอมา หมอเลือดมา ตอนนี้กินข้าวได้ แต่ละมือทั้งคืน เรียกไอออสไอแอด เรียกหาแต่ลูกไส้ล่ะ โอเค รายงานแค่นี้ก่อน แม่ สวัสดีหน่อย
เอาที่ไปใหม่
<laughs>
เรื่อง บ้านทั้งมวลบ่ปีใหม่ปี
เออ
เขาจัดการบ่
เออ
เขาจัดเขาเรียนบ่
เออ เออ บ่ฮู้เลี้ยว บ่ได้ไปอยู่นำกันเฮาสองคน กินหลายเด้อนั่น เดี๋ยวสวยๆสิให้ไอ้นายถ่ายพ่อใหญ่มาหา สิได้คุยกัน เด้อ เออ สวยๆให้นายถ่ายวิดีโอคอลมาแหน่ ให้พ่อได้คุยกับแม่